ปุจฉา
วิสัชนา
ที่หลวงปู่สอนแผ่เมตตาที่กล่าวทั้งหมื่นโลกธาตุทั้งหมื่นโลกธาตุนี้แบ่งชั้นอย่างไรเจ้าคะ
เออเดี๋ยวกูว่างแล้วกูจะแบ่งให้มึงนะแต่ตอนนี้กูยังไม่ได้ว่างไปท่องอยู่ในหมื่นโลกธาตุก็เลยแบ่งไม่ได้แต่หมื่นโลกธาตุเนี่ยเขามีหลักคิดเอาไว้ว่า หมื่นโลกในหมื่นโลกธาตุก็มีโลกทั้งสามปรากฏอยู่ในทุกโลกธาตุและโลกทั้งสามก็คืออะไร มนุษย์โลก สวรรค์โลก แล้วก็ นรกโลก เนี่ยนรกโลกก็คือทุคติภพกับสุคติภพแบ่งเป็นภพภูมิสองภพ สุคติกับทุคติ เนี่ย ส่วนปรมัตถ์เขาไม่แบ่งเป็นภพ ปรมัตถ์นี่ไม่เรียกว่าภพภพปรมัตถ์นี่ไม่มี ปรมัตถธรรมปรมัตถภพนี่ไม่มี ปรมัตถ์ขั้นสูงสุดเนี่ยแม้เราจะบอกว่าพระอริยเจ้าระดับพระโสดาสกิทาคาอนาคา ถ้ายังไม่บรรลุอรหันต์ยังเรียกว่าปรมัตถ์หรือไม่ก็ยังไม่ได้เรียกว่าปรมัตถภพเพราะงั้นปรมัตถภพก็คือผู้ที่เข้าถึงอรหันตภูมิ อรหันตภูมิเท่านั้นแต่มันก็ไม่มีภพให้เกิดอีกแหละ ก็อาจจะเรียกได้เหมือนกันว่าโสโสดาสกิทาคาอนาคา เพราะอะไร อาจจะเป็นผู้เกิดในปรมัตถภพเพราะถ้ายังไม่บรรลุอรหันต์ก็ต้องเวียนมาเกิดอีกรอบหนึ่งก็ยังคงสภาพเป็นเป็นผู้ยืนอยู่บนพื้นแห่งปรมัตถธรรม ก็อาจจะเรียกได้ว่าปรมัตถภพได้ เพราะพระโสดาเมื่อตายแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้บรรลุสกิทาคาอนาคาก็ต้องไปเกิดเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ไม่ตกทุกขติละแต่อยู่ในสุคติแต่อย่างน้อยเจ็ดชาติ เนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าปรมัตถภพได้แต่ปรมัตถภพนี้ก็ยังซ้อนอยู่ในสุคติภพอยู่ดี ยังซ้อนอยู่ในสุคติภพเขาก็เลยไม่เรียกปรมัตถภพไง แต่ผู้ที่เป็นพระโสดาตายแล้วไม่ได้เป็นอรหันต์ แม้มาเกิด ก็ยังมีฐานเขาเรียกว่ายังมีมี มีศักดิ์ศรีหรือมีเกียรติภูมิสูงกว่า สุคติภพอื่นๆสูงกว่าสุคติภพอื่นๆเหมือนอย่างกับพระ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็เทียบได้ว่าเป็นสุคติภพ แต่ท่านทั้งสี่ก็เป็นพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นอธิบดีของเทวดาในชั้นนี้ทั้งปวงไง เป็นอธิบดีของของเทวดาในชั้น จาตุมมหาราชิกาทั้งปวงเพราะท่านเป็นพระโสดาบันอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเรียกได้ว่าปรมัตถภพก็ได้แต่แท้จริงแล้วก็คือยังอยู่ในสุคติภพอยู่ดี ยังอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาอยู่ดี พระเทวดาที่ได้อยู่ในปรมัตถภพก็มีอยู่หลากหลายอีกชั้นหนึ่งก็คือพวก พวกอะไร เอ่อ ท้าวสันตุสิทธิเทวราช สวรรค์ชั้นดุสิตก็เป็นที่อยู่ของพวก พระโพธิสัตว์เจ้าพวกนี้ก็ยืนอยู่ในปรมัตถภพ แต่ก็ยังอยู่ในสุคติภพอยู่ดี ยังอยู่ในชั้นกามาวจรภูมิอยู่ดี พวกพระโพธิสัตว์ทั้งหลายพอตายไปแล้วก็จะไปเกิดอยู่ในชั้นดุสิต เรียกว่าท้าวสันตุสิทธิเทวราช ก็อยู่ในในในสุคติภพอยู่ดี ยังอยู่ในสวรรค์ชั้นกามาวจรภูมิ สรุปแล้วก็คือ ปรมัตถภพแท้จริงไม่มีแต่ศักดิ์ศรีของผู้ที่ได้เข้าถึงปรมัตถธรรม จะมีอำนาจเหนือกว่าแม้ไปเกิดในกามาวจรภูมิก็มีศักดิ์มีเดชมีศักดาเหนือกว่าผู้ที่ไม่เข้าถึงปรมัตถภูมิหรือปรมัตถธรรม ถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีอานุภาพมาก อันนั้นแหละคือ คือหลักคิดหลักนับคำนวณของหมื่นโลกธาตุว่าในหมื่นโลกธาตุก็มีภพอยู่สามภพ คือหนึ่ง สุคติภพ เอ่อ เอ่อมีมีมีภพภูมิมีภูมิอยู่สามภูมิคือสุคติภูมิ ทุคติภูมิ แล้วก็ ปรมัตถภูมิก็ยังไม่เรียกแต่เขาก็เรียกกันว่าเป็นปรมัตถภูมิแต่ในขณะเดียวกันก็มีนรกมีสวรรค์ มีพรหมก็ยังแบ่งกันไปอีกแต่ก็รวมอยู่แล้วอยู่ในสุคติกับทุคตินั่นเอง เนี่ย มนุษย์ ก็ยังจัดว่าเป็นสุคติหรือทุคติ ฮะ เออมนุษย์ยังเป็นสุคติ มนุษย์มีทุคติไหม มนุษย์แม้มีทุคติก็ยังดีกว่า ทุคติที่เกิดในนรกภูมิ เพราะอะไรเพราะทุคติมนุษย์เนี่ยมันเลือกได้ไหม เลือกได้ไหม หนีได้ไหม พ้นได้ไหม แต่ทุคติของนรกภูมินี่เลือกได้ไหม หนีได้ไหม พ้นได้ไหม ไม่ได้จนกว่าจะหมด จนกว่าจะหมดอายุขัยหรือหมดกรรม เขาจึงจัดว่ามนุษย์เป็นสุคติภพ เนี่ยเป็นสุคติภพ อย่าคิดว่ามนุษย์นี่ เอ่อกะเลกราชเหลวแหลกไก่กานะโว้ยยังมีศักดิ์ศรี ยังมีศักดิ์ศรีกว่าอะไร กว่าอะไร กว่าสัตว์นรกไง ไม่ภูมิใจเหรอมึงมึงมีศักดิ์ศรีก็มากกว่าสัตว์นรก เออ เพราะมึงเลือกได้ยังมีศักดิ์ศรีกว่าสัตว์นรกอย่างเดียวไหม ไม่ใช่ กว่าอะไรอีก กว่าสัตว์เดรัจฉานไง สัตว์เดรัจฉานมันเลือกไม่ได้สัตว์นรกก็เลือกไม่ได้แต่มนุษย์เลือกได้เขาจึงเรียกว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของสุคติภพ และสุคติภพมีอะไรบ้างอ่ะนอกจากมนุษย์แล้วก็มี มีพรหม มารก็อยู่ในสุคติภพนะพญามารสุรัสวดีก็อยู่ในสวรรค์ชั้นที่หกนะ เออก็ยังอยู่ในสุคติภพ มีพรหมมีมารแล้วก็มีเทพมีเทวดา เนี่ย อะไรงั้นก็สุคติภพ พร้อมรวมเพราะงั้นเวลาเจอพระพรหมก็จะบอกนี่ท่านเป็นญาติกับผมนะ เออท่านเป็นญาติกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยเออมึงเอามึงเอาที่มึงสบายใจฮะ <laughs> จบ